สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมาเที่ยวคาเฟ่หลังวัดครับ ไปกันเลยครับ ที่คาเฟ่หลังวัดสวยมากๆเลยครับ หนูจับน้องได้ภาพเยอะมากๆเลย มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย หนูจับน้องถ่ายทุกที่เลยครับ น้องสนุกใหญ่เลย ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่พาหนูมา ต่อไปมาสั่งกับข้าวกันเลย ระหว่างรอจับข้าวก็ถ่ายรูปไปหนึ่งกลุ่ม ว้าวๆ จับข้าวมาแล้วเฟรนช์ฟราย จับข้าวน่ากินมากเลยครับ มีชาเขียวแม่ด้วย ไปกินกันเลย กินเสร็จแม่ก็พาไปทำบุญที่วัดต่อ ทำบุญเสร็จก็ไปให้อาหารปลาต่อครับ สนุกมากๆเลยครับ หนูไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย